อย่างเงี้ย
นะ
หรือว่าเขาจัดฉากว่าเขาเป็นโสดแต่ว่าจริงๆแล้วเขามีแฟนมีครอบครัวแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เร็วเข้า
คิดถึงเราอยู่
เจ้าทั้งหลาย
อันนี้บอกแค่คิดถึงเนาะ
กิฟเซตนะ
ไม่ได้บอกว่าจะมาทำอะไรกับเราเลย
เร็ว
คิดถึงอยู่
เจ้าทั้งหลาย คนละ 9,999 แชร์ นะโดนปิดกั้นทั้งวันแล้วเบื่อแล้ว นะชื่ออะไรแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามเข้ามาเอ จะได้อะไรจะได้กลับไปทำงานที่ บริษัท
แมงหวีมาได้ไงเนี่ยเริ่มมาอีกแล้วเนี่ย
เดน โบเดน
แมงหวี
นะที่พี่ชินไหม มีโอกาสได้กลับไปไพ่ว่างมีโอกาสได้กลับไปทำงานมีโอกาสได้กลับไปทำงานไพ่ก็ว่าดีนะ3 วันนี้นะ
ค่ะใครเข้ามาแล้วนะคะนี่รายการหมอดูนะคะถามได้คนละหนึ่งข้อค่ะ
เร็วเซ่เจ้าทั้งหลาย
ถามได้คนละหนึ่งข้อนะคะ มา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 
รอเลย
มามา
มา เร็ว เครื่องอาจารย์โอมีคนถามแล้ว หนูดูทำนายแม่นจริง หมอดูทำนายแม่นจริงขอบคุณมากที่เจ้ามารีวิวให้
ไหน
นี่ไง
หมอดูทำนายแม่นจริงก็อันนี้แหละ
อาจารย์โอเป็นประธานกันไปแล้วอย่างแน่นอน นะ ไอช่องผมมันโดนปิดกั้นช่วงหลังเนี่ยโดนปิดกั้นบ่อย นะ ไอช่องผมมาโดนปิดกั้นบ่อยช่วงหลังเนี่ย ว่าตามจริง
เห็นเม้นหยกไหมคะเขากำลังถามทวงมา หยกจะสมหวังกับพี่ที่ชอบไหมคะ ต้องบอกก่อนว่าสถานะอะไรคะ
แชร์ยังไงนะ มีถูกใจมาอย่างเดียวว่าแชร์ยัง
มีถูกใจ
สำคัญสุดคือแชร์นะ
แชร์ไลค์แล้ว
ว่ามา
เห็นเม้นหยกไหมคะไหมคะ เขาบอกมาแต่ว่าเขาไม่ได้บอกสถานะมาว่าจะสมหวังกับพี่ที่ชอบไหมคะเป็นอะไรคะโสดแต่งงานหรือมีแฟนหรือเป็นกิ๊กเป็น แอบชอบเป็นอ๋อแอบชอบ
ก็มันก็ว่าเขาก็มีใจให้ไพ่ว่าอย่างนี้นะไพ่ว่าแบบนี้ถ้าแอบชอบคือถ้าเขารู้ว่าเขาถึงจะมีใจให้เจ้านี่เขาไม่รู้ เอ๋
แต่มันเป็นไพ่ที่ต้องแบ่ง
ถามว่าจะได้กลับไปทำงานเร็วๆนี้ไหมคะดูแค่ 3 วันนี้นะ
ต้อง ต้องต้อง แต่มันเป็นไพ่ที่ต้องแบ่งปันนะ
ก็ดูไปแล้วไม่ใช่เหรอ ถามไปแล้วก็ตอบไปแล้วนี่จะได้กลับไปทำงานไหมก็ได้กลับเราดูภายใน3 วันนี้ไง มันก็มีโอกาสไงก็